สมาชิก One Click ที่ได้สิทธิ์ในการใช้เมาส์ชี้มีคำอธิบาย แล้วก็เมาส์คลิกไดอะแกรมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการ ติดตั้งนะวิธีการโหลดแล้วก็ติดตั้งการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อควรระวัง โอเค พอเราคลิก ลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยนะฮะที่ผมส่งให้แล้ว เราก็ เปิดขึ้นมานะฮะ อาจจะมาเจอหน้านี้หรือแตกต่างกันบ้าง นะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนั่นหมายถึงว่าเราเตรียมที่จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องแล้ว นะก็สังเกตว่าตรงนี้จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ นะครับหรือคลิกตรงนี้ก็ได้ดาวน์โหลดนะโอเคสมมติว่าคลิกตรงนี้แล้วกัน นะครับก็ ไดรฟ์นี้นะฮะมันจะฟ้องว่าไม่สามารถสแกนเพื่อตรวจหาไวรัส นะครับ เพราะว่า เนื้อหาภายในไม่มีไวรัสอยู่แล้วนะฮะที่โหลดโหลดกันมา ก็คลิกดาวน์โหลดเนื้อหาของไฟล์เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบห้าเมก นะซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า ที่ Google จะสแกนนะก็ไม่เป็นไรครับก็คลิกดาวน์โหลดต่อไป ตรงนี้นะฮะ ก็จะมาเก็บไว้ในไดรฟ์ที่เราต้องการเก็บนะฮะซึ่ง ไดรฟ์ที่เราต้องการเก็บอาจจะเป็นไดรฟ์ เอ่อไดรฟ์ดาวน์โหลดก็ได้ไดรฟ์ C ไดรฟ์ D หน้าเดสก์ท็อปหรือ ไดรฟ์ที่เราเคยโหลดประจำก็ได้นะครับอ่ะตรงนี้ผมเก็บไว้อยู่ในไดรฟ์ดาวน์โหลด นะครับเก็บไว้อยู่ในไดรฟ์ดาวน์โหลดนะหัวข้อเอ่อเนื้อไฟล์ก็จะเป็น Mouse Point and Click สองพันยี่สิบห้า นะฮะ อ่าซึ่งเป็น WinZip WinRAR แล้วก็ Zip นะครับอ่ะก็ก็คลิก save ได้เลย นะฮะ อ่ะ ทีนี้ ช่วงที่เราเซฟแล้วก็โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องแล้วก็เซฟเนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตเราด้วยนะฮะถ้าเน็ตเราเร็วมากก็แป๊บเดียวก็ ก็สามารถที่จะ เข้าไป ติดตั้งต่อได้แต่ถ้าใช้เวลานิดหนึ่งก็รอนิดหนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะฮะว่าหัวมุมขวาบนเนาะมันขึ้นมาแล้วว่า ดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว done แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ เปิดนะฮะหรือถ้าตรงนี้มันไม่โชว์ขึ้นมาก็กลับไปที่ไดร์ดาวน์โหลดของเรา กลับไปไดร์ที่เราเก็บ ไฟล์ปลายทางไว้นะครับอย่างของผมผมอย่างที่ผมบอกไว้ว่าของผมเก็บไว้ในไดร์ดาวน์โหลดเนาะผมจะกลับไปที่ไดร์ดาวน์โหลด ปัญหามีอยู่นะครับ คือบางท่านโหลดมาแล้วหาไฟล์ที่ โหลดเก็บไว้เนี่ยนะฮะไม่ได้ เพราะว่าจำไม่ได้ว่าเราตั้งไฟล์ไว้ตรงไหน นะฮะหรือเราสร้างโฟลเดอร์ไว้ตรงไหน อันนั้นก็ ลองไล่เรียงดูนะครับ ก็ไม่น่าจะยุ่งยากเนาะอ่ะ ตรงไฟล์ที่โหลดมานะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาคล้ายๆแบบนี้อาจจะแตกต่างกันบ้างเนาะ แต่ ลักษณะของการ โหลดมาเนี่ยมันจะเป็น WinZip นะครับ WinZip หรือ WinRAR เนี่ยก็จะเป็นรูปหนังสือซ้อนกันสามเล่มเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะทำหน้าที่แตกไฟล์ก็คลิกขวา นะครับ แล้วก็ extract file ถ้าเรา extract file เราเลือกหัวข้อ extract file เนี่ยนะฮะ มันก็จะ เลือกไปเก็บตามไดรฟ์ที่เราต้องการ แต่ถ้าเราต้องการ ให้มันแตกไฟล์แล้วมาลงไว้ใน ไดรฟ์นี้นะครับ หรือไดรฟ์เดียวกับที่เรา โหลดมาเก็บไว้เนี่ยนะฮะ เราก็คลิก extract here ก็คือแยกไฟล์ลงที่นี่ได้เลย นะครับ บางเครื่องอาจจะเป็นภาษาไทยนะ มันจะบอกมันจะบอกว่า ประมาณว่าแยกไฟล์ลงที่นี่อ่านะฮะ ก็คลิก here นะฮะ ตรงนี้ อ่ะตรงนี้ข้อควรระวังนะครับ ไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่ข้อควรระวัง มันเป็นข้อกำหนดนะครับ ว่าผมจะกำหนด password ไว้ที่ รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะแต่ถ้าเครื่องของใครไม่ได้ ขึ้นมามันอาจจะเป็นเครื่องหมายดอกจันก็คลิก show password ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะเห็นเลขว่าเลขที่เราพิมพ์เข้าไปว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ตรงนี้ก็คลิกโอเคเลย ถ้ายืนยัน password แล้ว ตรงนี้ มันกำลัง แยกไฟล์หรือแตกไฟล์อยู่ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตเราด้วยนะครับ ความเร็วของเครื่องนะ อันนี้อยู่ที่ความเร็วของเครื่องแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว แต่ถ้าใครเคยโหลดแล้ว นะครับ แล้วก็มาวางไว้ ที่เดิมเนี่ยนะ มันอาจจะให้เรา คลิก replace หรือวางซ้ำนะอ่ะทีนี้เรามาดูเนื้อไฟล์ที่เราโหลด เนื้อไฟล์ที่โหลดของผมจะอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นโฟลเดอร์ชื่อ Mouse Point and Click สองพันยี่สิบห้า นะอยู่ตรงนี้ เราก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลย เนาะ พอเราเปิดขึ้นมาเราจะเห็นโฟลเดอร์ย่อยๆนะครับ โฟลเดอร์ย่อยๆเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโฟลเดอร์ย่อยๆกันว่ามีอะไรบ้าง โฟลเดอร์ย่อยๆนะครับ การจัดเรียงเนี่ยแล้วแต่นะว่าเดิมทีเราจัดเรียงลักษณะการวางไฟล์ยังไงเนาะบางคนก็อาจจะจัดเรียงแบบ แบบนี้ นะฮะแบบ เขาเรียกอะไรแบบแบบร้านไอคอนอ่าแบบนี้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะจัดเรียงแบบ small icon เรียงแบบนี้นะฮะหรือบางคนก็ อาจจะเรียงแบบ list นะครับ list ก็จะเป็นแบบยาวๆแบบนี้ลงมานะหรือบางคนก็อาจจะจัดเรียงแบบ detail ก็คือมีวันที่ ของการสร้างไฟล์กำหนดไว้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นรายละเอียดแบบ ปลีกย่อยเช่นเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็น text document ก็คือเป็น เป็นเนื้อหาของรายละเอียดที่เป็นภาษาอ่าโทษเป็นตัวอักษรนะฮะ อ่ะ สมมุติว่าเราเรา โหลดมาแล้ววางแตกไฟล์แล้วเป็นรูปแบบนี้แล้วกันเนาะอ่ะก็มาดูเนื้อหาของไฟล์ภายในโฟลเดอร์ภายในก่อนนะครับสีเหลืองๆเราเรียกโฟลเดอร์ข้างในจะเป็นไฟล์ ก็โหลดมาแล้วจะต้องประกอบด้วย iPhone ห้า ห้า เอส หก หก เอส หก เอส Plus เจ็ด แปด X เอ็กซ์ อาร์ X เอ็กซ์ Max สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่โหลดจะต้องถึง สิบเจ็ด Pro Max นะครับจะต้องเอ่อถึง สิบเจ็ด Pro Max นะฮะอันนี้คือหัวข้อที่เป็นอัปเดตที่สุดละ นะครับอ่ะทีนี้ข้างล่างนะฮะจะมีหัวข้อเอ่อเป็นโฟลเดอร์หนึ่งเรียกว่า Firefox Portable Flash No Update Final อันนี้สำคัญนะครับ โปรแกรมที่จะเปิดไฟล์เมาส์ชี้กับเมาส์คลิกเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองโปรแกรมก็คือ Flash Player สามสิบสอง นะ Flash Player สามสิบสอง ตัวนี้ อันนี้เปิดใช้งานได้เลยไม่ยุ่งยาก แต่ข้อเสียของ Flash Player สามสิบสอง คือ ภาพที่เวลาเราโหลดเอ่อเราเปิดขึ้นมาใช้งานมันจะขยายไม่ได้ มันเป็นภาพแบบไหนก็แบบนั้น แล้วก็ถ้ามันล้นจอก็ต้องเลื่อน scroll ซ้ายขวาขึ้นลง ซึ่งมันจะยุ่งยากนิดนึงเนาะ ก็ผมแนะนำให้ใช้ Firefox Portable ตัวนี้ นะ Firefox Portable ก็คือตัวที่เป็นโฟลเดอร์ Firefox Portable ตัวนี้นะครับ บวก Flash No Update ตัวนี้นะครับ อ่ะ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา เนาะพอดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาปุ๊บ ด้านในนะด้านในจะมีเนื้อหา อ่าเป็นโฟลเดอร์ย่อยๆอีกก็คือเป็นแอปเป็น Data Other แล้วก็ ตัวนี้นะฮะเป็น Firefox Portable เป็นไอคอนของ Firefox นะครับเป็นเบราว์เซอร์รุ่นเก่ามากแล้ว เนาะที่เราเคยหลายคนเคยใช้งานกันอยู่นะอ่ะโอเค ถ้าเห็นตัว Firefox Portable ที่เป็นโลโก้นี้นะฮะให้เรานำเมาส์คลิกขวา นะฮะคลิกขวานะฮะ แล้ว คลิกขวานะครับมันจะมีแถบไอคอนเพิ่มขึ้นอ่าแถบทัชแถบบาร์ขึ้นมาเนาะ ให้เราเลือกไปที่ Pin to Taskbar นะฮะ Pin to Taskbar คำว่า Pin to Taskbar เนี่ยหมายถึงว่าการนำ ไอคอนตัวนี้เนี่ย นะมาวางไว้แถบล่างของบาร์หรือแถบล่างของหน้าจอเรา เนาะหน้าจอเราถ้าสังเกตนะฮะแถบล่างก็จะมีไอคอน เล็กๆหลายตัวเนาะเราก็ มาปักหมุดที่บริเวณด้านล่างเลยอ่ะเราก็คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ พอคลิกปุ๊บบริเวณด้านล่างจะมีไอคอนนี้เพิ่มขึ้นมาทันที ข้างล่างนะครับก็จะปรากฏไอคอนตัวนี้ ตัวที่เรา ปักหมุดไว้เนาะก็คืออยู่บริเวณด้านล่างนี้ ตรงนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่เวลาเราจะเข้าไปใช้เมาส์ชี้มีคำอธิบายหรือเมาส์คลิกเนี่ยนะครับเราไม่ต้องมาเปิดตัวนี้ละ เนาะเพราะว่าอันนี้เราต้องไปหาไดรฟ์ที่เราเก็บไว้ซึ่งมันจะใช้เวลาแล้วก็บางครั้งก็ลืม นะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือปักหมุดตรงนี้ครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะโอเคเดี๋ยวลองทำลองดูนะฮะเราจะได้ทำตามได้นะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บ จะปรากฏหน้าในลักษณะคล้ายๆแบบนี้ เนาะหรืออาจจะแตกต่างก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่ามันจะวิ่งเข้าไปในส่วนไหนของการแสดงผล เนาะแต่ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆเนี่ยถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ นะถ้าขึ้นมาแบบนี้ อ่ะสิ่งที่เราต้องดูต่อไปก็คือ ตรงนี้จะเป็นแท็บนะครับเป็นแท็บเป็นเครื่องหมายบวก นะผมเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะเป็นเครื่องหมายบวก นะครับอยู่หน้านี้ ทีนี้ถ้ามันอยู่หน้านี้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้แถบบนเราเรียกว่าแท็บแท็บนะ ตรงบริเวณพื้นที่นี้ นะเรายังไม่สามารถใช้เมาส์ชี้ได้เราต้องกด เอ่อเครื่องหมายเรียกว่า shortcut นะง่ายที่สุดคือ shortcut แต่ถ้าจะ ไม่สะดวกก็สามารถกดปุ่มตรงสามแถบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยสามแถบนี้มันก็จะมีเครื่องหมาย Open File เนาะจะมีคำว่า Open File อยู่นะฮะหรือตัว shortcut คือ Control O นะฮะ ถ้าใครใช้บ่อยๆ แนะนำให้กด Control นะฮะ Control ก็คือบริเวณคีย์บอร์ดด้านซ้ายล่าง แล้วก็กด Control ค้างไว้แล้วก็กด O อ่ามันก็จะปรากฏแถบขึ้นมานะฮะ ตอนที่ปรากฏแถบขึ้นมาเนี่ยใครไม่เคยใช้ครั้งแรกมันก็จะขึ้นตัวนี้แหละที่เราโหลดมานี่แหละครับ เนาะแต่ถ้าปรากฏแถบแล้วหาไม่เจอก็ต้องไปไล่หา ตำแหน่งที่เราโหลดเก็บไว้เนาะถ้าตำแหน่งที่โหลดเก็บไว้ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้แหละครับที่มี โฟลเดอร์ย่อยๆนะสมมติสมมุตินะว่าเราจะเปิด iPhone เอาตัวตัวใหม่ล่าสุดเลยแล้วกัน สิบเจ็ด Pro Max นะครับเราก็ double click ขึ้นมานะฮะ double click ตรงนี้จะมีเนื้อไฟล์ เนาะจะมีตรงนี้จะเป็นเนื้อไฟล์ที่เวลาเราโหลดขึ้นมานะฮะอ่าจะเป็นไฟล์ไฟล์ที่จะไปใช้เมาส์ชี้จะต้องเป็นนามสกุลจุด เอส ดับเบิลยู เอฟ เท่านั้น นะครับจุด เอส ดับเบิลยู เอฟ นะอันนี้จะเป็น iPhone สิบเจ็ด Air กับ สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max นะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max นะฮะ เราก็ลองเอาเมาส์มาชี้ที่เอามาเอาเมาส์มาคลิกนะครับที่ สิบเจ็ด Air ดูนะก็คลิก Open อ่ะตรงนี้ก็สำคัญไม่น้อยเลย ถ้ามาถึงตรงนี้นะฮะเวลาเปิดไฟล์ทุกครั้งจะมีหน้าตาแบบนี้ เนาะให้ระวังตรงตำแหน่งนี้ นะครับตำแหน่งนี้จะบอกว่า ให้เรา ประมาณว่าให้เราคลิกตรงเครื่องหมายลบห้ามเด็ดขาดเลยนะครับย้ำนะฮะห้ามคลิกคำว่า check for update โดยโดยเด็ดขาด นะ ทำไมต้องห้ามเพราะว่าพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ ตัว Firefox Portable เนี่ยมันคือ รุ่นที่มีกำกับไว้อยู่แล้วว่า no update เพราะฉะนั้นถ้าเราอัปเดตเมื่อไหร่เราจะใช้งานสื่อเมาส์ชี้ไม่ได้เพราะมันจะมีการแก้ไขการเปิดไฟล์ เนาะเพราะฉะนั้นเพื่อความ ป้องกันการผิดพลาดนะครับเราคลิกเครื่องหมายลบอย่างเดียวแต่สมมุติพลาดขึ้นมาล่ะ ถ้าพลาดขึ้นมาก็ลบไฟล์ที่โหลดแล้วติดตั้งใหม่แค่นั้นเองเนาะอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่แต่คราวหน้าก็ไม่ต้องคลิก check for update นะฮะให้คลิกเครื่องหมายลบตรงนี้อ่ะพอเราคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะขึ้นเครื่องหมายเอ่อ เป็น pop up ขึ้นมานะฮะ มันจะขึ้นคำว่าตรงนี้นะฮะมันจะขึ้นคำว่า allow กับ don't allow allow แปลว่าอนุอนุญาตหรืออนุมัตินะครับ don't allow แปลว่าไม่อนุญาตให้เราคลิก allow นะพอคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ ภาพของเมาส์ชี้ ของรุ่นที่เราเปิดขึ้นมามันก็จะปรากฏขึ้นมาทันที เนาะอ่ะจะปรากฏขึ้นมาทันทีเลยว่า นี่คือ เอ่อ ตำแหน่งต่างๆบน ตัว ไอ ซี นะครับมีเมาส์ชี้แล้วก็จะมีภาษาไทยกำกับ อันนี้เป็น สิบเจ็ด Pro อ่า สิบเจ็ด Air นะฮะ สิบเจ็ด Air เนาะ อ่า สิบเจ็ด Air ทีนี้ถ้าเราต้องการดูตัวอื่นอีกล่ะ เช่นสมมุติว่าเรากำลังซ่อมรุ่น สิบเจ็ด Air อยู่แล้วเรามีตัว สิบเจ็ด Pro Max เข้ามา เนาะเราก็คลิกเครื่องหมายบวกที่แท็บนี้เพิ่มขึ้นมา โดยของเดิมยังอยู่นะ ไฟล์นี้ สื่อตัวนี้ยังอยู่นะเราก็คลิกเพิ่มขึ้นมา ก็ทำเหมือนเดิมกด Ctrl O นะฮะก็จะปรากฏไฟล์ ในในส่วนของ สิบเจ็ด Pro Max แต่ถ้าเราไม่ต้องการรุ่นนี้เราก็ไป back กลับไปรุ่นอื่นนะอ่ะเราเปิด สิบเจ็ด Pro Max ขึ้นมานะครับทำเหมือนเดิมนะคลิกเครื่องหมายลบแล้วก็คลิก allow แค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิบเจ็ด Pro Max ขึ้นมาแล้ว สื่อเมาส์ชี้มีคำอธิบาย อันนี้ถือว่าอัปเดตมากๆเลยเนาะรุ่นเพิ่งออกมาไม่กี่วัน นะเดือน สอง เดือนนี้เองนะเรามีสื่อเรียกว่าเมาส์ชี้มีคำอธิบายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ลองยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าเราต้องการกำลังจะซ่อมอลูกค้าเครื่องมาซ่อมเป็น iPhone สิบ สิบห้า Pro Max แล้วกันนะครับ ก็กด Ctrl O อ่ะแล้วก็กลับไป ที่ สิบห้า Pro Max นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะเจอเนื้อหาไฟล์ ซึ่งมันก็จะประกอบด้วย Mouse Point นะ ถ้าเป็น Mouse Point คืออะไร Mouse Point คือ ก็ ไฟล์ที่เป็นเอาเมาส์ไปชี้แล้วมีคำอธิบายนั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็น สิบห้า Diagram Point อันนี้ก็คือเป็น Diagram เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้งสองไฟล์แล้วกันเอา สิบห้า ก่อนนะครับ เอา สิบห้า Pro Max ก่อนเปิดขึ้นมาปุ๊บทำเหมือนเดิมกดเครื่องหมายลบ คลิก allow เนาะอันนี้ก็ จะเป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบายของ สิบห้า Pro Max นะครับมีรายละเอียดเอาถ้าตรงไหนมีคำกำกับไว้ว่าเอาเมาส์ไปชี้เพื่อให้ดูไดอะแกรมภายในก็เอาเมาส์ไปชี้ตามเงื่อนไขก็เลยหรือ หรือตำแหน่งไหนที่ <coughs> ขอโทษครับ ตำแหน่งตำแหน่งไหนที่บอกว่าให้ เราคลิกเพื่อลิงก์เข้าไปในวัน One Click เราก็คลิกเข้าไปมันก็จะลิงก์เข้าไปใน จุดวัดไฟใน One Click เลย เนาะ โดยที่เมื่อกี้นี้เราเปิด สิบเจ็ด Pro ก็ยังอยู่นะครับ เรา back กลับไปเเราไปเลือก สิบเจ็ด Air ก็ยังอยู่ นะอ่ะนี่คือเงื่อนไขของ เมาส์ชี้มีคำอธิบายอ่ะมาดูเมาส์คลิกไดอะแกรมนะฮะคืออะไร กด Ctrl O เหมือนกันนะ ก็เอาเมาส์มาคลิกที่เมาส์คลิกไดอะแกรม ทำเหมือนเดิมนะครับอ่าทำเหมือนเดิม อันนี้ก็คือไดอะแกรมของ iPhone สิบห้า สิบห้า พัดเนาะก็เอาเมาส์มาชี้มันก็จะเป็นแถบ นะเส้นทางไฟไหนเราก็ได้เห็นตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลย และตรงนี้เราสามารถคลิกแล้วลิงก์เข้าไปในจุดวัดไฟใน One Click ได้ด้วย นะครับ เอาเป็นว่าทุกๆเส้นทางที่เห็นเนี่ยเราเอาเมาส์ไปชี้ เนาะมันก็จะมี รายละเอียดบอกว่าไฟนี้คือไฟอะไร แล้วก็คลิกเข้าไปก็จะลิงก์ในวันเข้าไปใน One Click นะครับ เงื่อนไขตามนี้เองลองใช้งานดูแล้วจะเห็นประโยชน์สูงสุดนะครับ เพราะว่า แน่นอนนะเราไม่สามารถจะจำหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์ทุกตัวบนบอร์ดได้ ดังนั้น นะสื่อนี้เนี่ยมันจะช่วยเรา รู้หน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละตัวนะอย่าง connector เนี่ยเราจะได้รู้ว่า connector นี้มันต้องใช้ไฟกี่เส้น connector นี้ต้องใช้ไฟกี่เส้น connector นี้ ซึ่งเป็น connector ของ LiDAR sensor ตรวจจับระยะห่างวัตถุอะไรพวกนี้นะมันจะมีไฟเลี้ยงเข้าไปมากมายเลย นะแต่ละตัว ที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วกำลังเตรียมซ่อมเราจะได้รู้จักหน้าที่การทำงานอันไหนทำงานเป็นกลุ่มสัมพันธ์กัน เนาะ เราจะได้รู้ว่า มันต้อง เช็คละเอียดในส่วนของจุดนี้ทั้งหมดนะครับอ่ะนี่คือเงื่อนไขของเมาส์ชี้ ลองใช้ดูแล้วจะเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับภายใต้ตัวหนังสือล้านกว่าตัวอักษรทุกๆรุ่นที่เอามารวมกัน มันคือจุดที่ทำให้เราเรียนรู้ง่ายที่สุดแล้วนะครับใครรู้นะฮะว่าโปรที่ผมทำอยู่เนาะ นอกจากจะได้ราคาถูกแล้วก็ยังได้ในเรื่องของประโยชน์การใช้งานที่ มีแล้วความรู้ของเราจะเหนือกว่าอีกหลายๆคนนะครับคงไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับการใช้งาน และการติดตั้งเมาส์ชี้มีคำอธิบาย